เอานะ เอานะ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะหน้าคุ้นๆเพราะว่าหน้าเหมือนลุงข้างบ้านเราลุงข้างบ้านเราหน้าตาแบบนี้เลย เอ้ยเผลอยิ้ม เราจะไม่ยิ้มห้ามห้ามคอมเมนต์ทำเรายิ้มเราต้อง keep character เข้าใจไหมลาก่อนสหายเฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อนคุณนิโรธคุณนิโรธจะไปไหนทุกคนทุกคนยังอยู่กับหนูใช่ไหม
เป
ไม่เอาไม่ยิ้มไม่ยิ้มยิ้ม ทุกคนรักโมซองไหมคะทุกคนคะนะ โมซองโมซองยิงบีมให้ด้วยนะทุกคนทุกคนดูนะ น่ารักปะ ยิ้มยิ้มกระชากใจให้ดูสักทีครับ
ทำไปทำ
คุณแบนซี่บอกรักโมซองอีกทีเราบอกบอกรักใกล้ๆแล้วบอกรักโมซองเร็วว้าวว้าว โอ้โอ้
ผู้เยอะแยะ
ขอบคุณนะจากคุณอุฟูฟูยกยกกุกุดปกทำไมไปชื่อไม่เหมือนเดิม ไลฟ์ก่อนเรายังยิ้ม
ผมจ้างร้อยนึงไปไกลไกลเลยครับ
ชัดเจนชัดเจนแจ่มแจ้ง
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。